และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ BMW iX สี่สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของ BMW นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจมากๆเลยละค่ะ ดูแค่พวงมาลัยก่อนเลย และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทดลองขับรถ BMW iX สี่สิบ คันนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และสำหรับ BMW iX สี่สิบ คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยราคา ห้าล้านกับอีก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นเลยนะคะ คันนี้นะคะ ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ยังมาพร้อมด้วยแรงม้าสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าค่ะ ให้แรงบิดที่ หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอีกหนึ่งโหมดนะคะ เดี๋ยวเต้จะเปิดโหมดค่ะ ซึ่งโหมดอันนี้นะคะจะเป็นตัว Assist Driving Mode นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าให้ตัวรถเนี่ยขับเองได้ มันจะสามารถขับเองได้ โดยจะล็อกความเร็วของตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็จับจากรถคันข้างหน้า อย่างตอนนี้นะคะ ตัวระบบ Driving Assist เริ่มทำงานแล้ว ตัวรถก็จะ ล็อกความเร็ว ตอนนี้เราล็อกความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าตัวรถด้านหน้าเนี่ยเป็นระยะที่ปลอดภัยก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ แล้วเต้ก็สามารถที่จะปล่อยพวงมาลัยได้เลย ตัวรถก็จะบังคับขับไปตามทางนะคะ แล้วก็จะจับด้านข้าง พอเราเห็นว่าด้านข้างมีรถเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนว่าด้านข้างมีรถ และที่สำคัญเลยนะคะ โหมดนี้เนี่ยเพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย เราสามารถที่จะปล่อยมือจากพวงมาลัยได้ แต่ว่า เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังจะให้เราอะเตือนให้เราจับพวงมาลัยอยู่ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย และนอกจากนี้นะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมด้วยออปชันแบบจุใจออปชันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ที่อยู่ที่ตัวรถด้านในตัวรถนะคะ จะเห็นว่าเบาะนั่ง เบาะนั่งของรถคันนี้นะคะ จะถูกออกแบบมาให้เหมือนกับเรานั่งอยู่ใน เก้าอี้ที่เราเล่นเกม ดูดีไซน์ของเบาะซะก่อน ตัววัสดุผิวสัมผัสของเบาะเนี่ยจะให้ความรู้สึกนุ่มเป็นพิเศษ มันทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายไปกับตัวรถ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้ในส่วนของตัวคริสตัลที่ตกแต่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม iDrive เองนะคะ ก็จะตกแต่งไปด้วยคริสตัลจากชวารอฟสกี้นั่นเองค่ะ รวมถึงปุ่มปรับต่างๆด้วยนะคะ ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นปุ่มคริสตัลแบบนี้เลย เนื่องจากคันนี้เนี่ยได้หลังคาที่เป็น panoramic glass roof นั่นเองค่ะ เป็นหลังคาที่เป็นกระจกไฟฟ้านั่นเองนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูโปร่ง ดูโล่ง ดูสบาย แต่เชื่อไหมคะทุกคน คันนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกร้อนเลย เวลาที่เราขับรถนานๆเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่าข้างบนมันร้อนมาก เนื่องจากตัวกระจกเองเนี่ยค่ะมีการเคลือบกันความร้อนมาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเปิดปิดกระจกหลังคาไฟฟ้าได้ค่ะ ก็คือสามารถเปิด ตั้งเปิดให้เป็นทึบหรือว่าโปร่งแสงได้นั่นเองนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ รวมอยู่ในคันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าจอก็ได้เป็นหน้าจอที่เป็น Curved Display นั่นเองค่ะ และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นเลย ได้เครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon นะคะ และก็ยังได้ตัวลายการตกแต่งด้านในค่ะ ที่เป็น trim แบบนี้เลยนะคะ จะตกแต่งเป็น trim ที่เป็นสีทองแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งระบบนะคะที่น่าสนใจมากๆ หลายๆ คนชอบมากๆ เลย นั่นก็คือระบบ Gesture Control นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นระบบสั่งการผ่านท่าทาง เราสามารถสั่งการเพิ่มเสียงลดเสียง โดยใช้ท่าทางของเราได้เลยนะคะ รวมไปถึงการเลือกเปิดเพลงถัดไป next track ย้อนกลับไปก็ได้ค่ะ มาดูกันที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ BMW iX สี่สิบ คันนี้นะคะ ได้เบาะที่มีผิวสัมผัสที่นุ่มนั่งสบายมากๆเลยละค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวเบาะเนี่ยค่ะ มีการหุ้มหนังนะคะ ตั้งแต่ด้านตัวเบาะเนี่ยจะรดไปจนถึงด้านข้างของตัวรถเลยละค่ะ รวมไปถึงตรงแผงประตูด้านข้างด้วยนะคะทำให้ได้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านเลยละค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถที่จะดึงนี่ออกมาได้ แล้วก็วาง แก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะยังมีที่ปรับเบาะค่ะ อยู่ด้านบนตรงนี้เลยที่เป็นคริสตัลแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะปรับเบาะได้ เลื่อนปรับเบาะได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมี Memory Seat ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งของคนขับและก็คนที่นั่งด้านข้างของตัวรถอีกด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะที่น่าสนใจในรถ BMW iX สี่สิบ คันนี้นะคะ คือที่เปิดประตูนั่นเองค่ะ ที่เปิดประตูแบบเดิมๆหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะได้ปุ่มเปิดประตูแบบนี้เลย ที่เป็นรูปเปิดประตูนะคะ แล้วเราก็ใช้มือกด เท่านี้เราก็สามารถเปิดประตูลงไปได้แล้วล่ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะทดลองขับรถ BMW iX สี่สิบ คันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านข้างตรงนี้ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะอยากได้แคมเปญดีและโปรโมชั่นโดนใจต้องที่ BMW by Tete เท่านั้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย